สวัสดีทุกคนนะครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องของแบตเตอรี่กันเช่นเคยนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงรายละเอียดและก็ประเภทของแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการชาร์จแบตเตอรี่นะครับอุปกรณ์ในการชาร์จแบตเตอรี่ก็แบ่งออกเป็นหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ชาร์จแบบใหญ่ๆเลยนะครับที่เราจะเห็นในร้านขายอุปกรณ์พวกแบตเตอรี่นะครับเขาก็จะมีบริการรับชาร์จแบตเตอรี่ฟื้นฟูแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็จะใช้เป็นตู้ใหญ่ไปเลยนะครับแต่ปัจจุบันที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นเครื่องชาร์จขนาดเล็กเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้มันก็เป็นเครื่องชาร์จที่แบบ ช้าๆนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเวลาเราทิ้งไว้ทั้งคืนทั้งวันอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จแบบเร็วๆอยากจะใช้ฟังก์ชันที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พึ่งพาไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีตัวหนึ่งมาทดสอบให้ทุกคนดูเลยนะครับผมซึ่งมันเป็น Smart Fast Charger นะครับ เอส โอ เอ็น หนึ่งสองศูนย์หก ดี นะครับตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องชาร์จอัตโนมัตินะครับซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด แปด ฟังก์ชัน นอกเหนือไปจากรุ่นนี้ตัว s u p e r นะครับก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่น สิบ แอมป์นะครับผมซึ่ง สอง รุ่นนี้จะแตกต่างกันในเรื่องของปริมาณในการชาร์จนะครับตัวนี้จะชาร์จได้สูงสุด หก แอมป์แล้วก็ตัวนี้จะชาร์จได้สูงสุด สิบ แอมป์นะครับแต่ฟังก์ชันต่างๆก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับยกเว้นแต่ปริมาณในการชาร์จนะครับที่ผมทราบมันจะสามารถที่จะวัดปริมาณแบตเตอรี่ของเราได้นะครับแล้วก็ป้องกันการต่อสลับขั้วนะครับฟังก์ชันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับผมก็เป็นบ่อยเหมือนกันนะครับเวลาที่ใช้เครื่องชาร์จแบบนี้แล้วผมต่อผิดขั้วนะครับข้อดีของเจ้าเครื่องนี้มันขนาดเล็กมันสามารถที่จะถือไปชาร์จแบตที่ไหนก็ได้นะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นเครื่องชาร์จแบบนี้หรือว่าเป็นเครื่องชาร์จแบบใหญ่เราต้องหิ้วแบตไปชาร์จที่แท่นชาร์จนะครับมันจะเสียเวลาแล้วก็เปลืองแรงของเราเปล่าๆโอเคแล้วก็มาแกะกล่องกันดูข้างในกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะทั้งสองกล่องเลยนะครับ อ่าด้านในก็จะมีตัวเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็ มีเอกสารกำกับนะครับผมว่า การใช้งานจะมีอะไรบ้างนะครับผมภาษาจีนล้วนเลย อืมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะครับตรงปลั๊กไฟเนี่ยจะเป็นปลั๊กไฟที่เป็นสายแบบนี้นะครับเป็นหัวแบบนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามาที่เครื่องชาร์จนะครับในส่วนของหน้าปัดต่างๆนะครับก็จะเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันที่ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ปริมาณแอมป์ที่สามารถชาร์จได้เราจะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัว หก แอมป์เนี่ยจะมีปากจระเข้เนี่ยที่เล็กกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบแบบนี้นะครับผมครับกระแสเยอะกว่าเราย่อมที่จะใช้หัวใหญ่กว่านะครับผมโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเล็กกันเลยนะครับมาดูในส่วนของหน้าปัดของเครื่องชาร์จนะครับจะมีแสดงอยู่ทั้งหมดสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเขียนว่า voltage นะครับผมจะแสดงโวลต์นะครับนี่นะครับแรงดันแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยที่กำลังชาร์จอยู่ไฟได้มีปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในขณะนี้นะครับผมในส่วนนี้ก็จะบอกในเรื่องของแอมป์นะครับ แอมป์ที่กำลังถ่ายโอนไปที่แบตเตอรี่นะครับผมต่อไปเราก็จะมาทดลองใช้งานกันเลยนะครับก่อนที่จะชาร์จผมอยากจะลองคีบดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราคีบไปที่ขั้วแบตแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับมันแสดงสถานะของแบตเตอรี่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับส่วน battery level ก็คือเปอร์เซ็นต์หรือว่าปริมาณของแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแบตนี้เต็มนะครับผมนอกเหนือไปจากการชาร์จเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปเป็นตัววัดไฟได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกันเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เสียบปลั๊กไฟตรงนี้ไฟชาร์จจะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ ส่วนกระแสชาร์จนะครับอยู่ที่ หกจุดสี่ แอมป์นะครับผมตอนนี้ก็ไฟชาร์จกำลังกระพริบนะครับผม นี่ก็แสดงสถานะว่ากำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ห้าสิบ แล้วกระแสก็จะทำการ balance กับปริมาณแบตนะครับปริมาณแบตเริ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับตัวกระแสเนี่ยก็เริ่มจะลดลงนะครับผม ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงพัดลมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพัดลมมันอยู่ตรงไหน อ๋อจะมีพัดลมตัวหนึ่งนะครับระบายอากาศนะครับลักษณะประมาณว่าจะดูดความร้อนจากฝั่งนี้นะครับผ่านวงจรแล้วก็ออกฝั่งนี้นะครับผม ซึ่งเราหมดปัญหาหมดห่วงได้เลยนะครับเรื่องของความร้อนนะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ คือเขาจะปรับอัตโนมัติให้เลยนะครับว่าความจุเท่านี้นะครับปริมาณเท่านี้เนี่ยเราจะชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเขาจะทำเองอัตโนมัติทุกอย่างเลยเราแค่นั่งดูหรือว่าไปหานั่งจิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้นะครับผม เอ่อแบตเตอรี่ full นะครับก็คือแบตเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นศูนย์แอมป์นะครับผมเมื่อทำงานเสร็จแล้วพัดลมก็จะหยุดหมุนทุกอย่างก็จะโดนตัดอัตโนมัตินะครับ อ่า ก็ถือว่าใช้งานโดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับว่าต้องมาปิดเครื่องตอนไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเขาจัดการให้เองหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าตัวเครื่องชาร์จ Suyer นะครับเป็น Smart Fast Charger นะครับผมก็ถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับฟังก์ชันที่ให้มาก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับการชาร์จแบตนะครับก็สามารถที่จะนำไปชาร์จได้เลยนะครับซึ่งเขามีอยู่สองรุ่นนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นรุ่นไหนนะครับอยากจะชาร์จเร็วขึ้นมาหน่อยก็เป็นสิบแอมป์นะครับหรือว่าแบตเตอรี่มีความจุมากๆอย่างเช่นสองร้อยแอมป์อย่างนี้นะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นสิบแอมป์นะครับส่วนถ้าแบตเตอรี่ร้อยกว่าแอมป์แบบนี้นะครับหรือต่ำกว่าร้อยแอมป์เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเร็วอยู่แล้วนะครับเร็วจนผมพูดไม่จบมันก็เต็ม <laughs> ที่จริงแบตมันเต็มอยู่แล้วแหละนะครับผม โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลายคนนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Audom ideA ด้วยนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ